โรคโควิดพิษร้ายกระจายแพร่ไปหลาย คนสิตายญ้อนหิวโซพองโตซุคนพร้อม เงินออมมาเบิดเกลี้ยง เหลือแต่เพียงถุงเปล่า คิดขึ้นมาอุกอั่งเอาข้าวสารนึ่งก็บ่มี หากแม่นเป็นอยู่แบบนี้
แม็คคันเร่งจม
ชีวีมุนพังทลาย
อ้าว ทำไมเลี้ยวมึงเลยวะ
ย้านแต่ตายบ่มีเหลือ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
เทื่อชีวิตโควิดมา
โอ้ย หนักแหละ เหมือนผม เข้ามาผิดหรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่เส้นนะครับ ซีคิวไป เส้นชัยภูมินะครับแต่ว่าเราก็เลี้ยวซอยตรงนี้นะ มันจะไปทะลุเอ่อ ลพบุรีได้ครับนี่นะ เอื้อเมื่อก่อนผมวิ่งล่องนะครับก็ เอื้อโอ้โห ครับ เดี๋ยวใจเย็นๆครับใจเย็นนะครับ เดี๋ยว รถมันกำลังขึ้นเนินนิดนึงนะครับ ใจเย็นครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ นะครับ นะครับรถเดี๋ยวก็วิ่งไป ขอบคุณครับผมนะครับ เราก็เลี้ยวเข้ามาแล้ว เขาเรียกว่าเออน่าจะเป็นกมเก้าหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่นะกมเก้า ทางเข้าตรงนี้กมสิบสามหรืออะไรสักอย่างเลยครับ จำไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะไปทะลุเส้นห้วยบงนะครับผม ห้วยบงนะครับ โอ้เสาไฟทำไมเยอะจังเส้นนี้ เมื่อก่อนผมวิ่งล่องนะครับวิ่งบ่อยครับเส้นนี้ ส่วนมากแถวนี้ก็ จะทำเกี่ยวกับไร่ข้าวโพดนะครับไร่ข้าวโพดกับไร่อ้อยนะครับ มันอ้อยข้าวโพดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขียวไปหมดนะครับเขียวไปหมดเลยนะครับช่วงนี้ เอ่อมันก็จะมีกังหันลมนะครับผมที่เอ่ออำเภอเอ้ยไม่ใช่อำเภอเอ่อตำบล ห้วยบงหรือเปล่า ที่จะไปทะลุ เส้นลพบุรีนะครับผมนะครับ ลงไปลพบุรีได้นะครับโอ้รถหล่อครับรถหล่อ นู้นรถหล่อมาแล้ว รถใครก็ไม่รู้นะครับผม นะครับ สวยครับสวยสวยโอ้หน้าลีดด้วยนะครับผม รถไข่วะน่ะนะครับหล่อมากเลยนะครับหน้าเลด อ่าเดี๋ยวเราก็ก็ไป กันต่อครับผมไปกันต่อนะครับ ว่าเราจะไป ลงที่ไหนนะครับมันยากหรือเปล่านะครับนะครับ ไป let's go นะครับ ก็ มาเรื่อยๆนะครับผมมาเรื่อยๆ เลี้ยวเข้ามาก็ ไกลเหมือนกันครับนู่นกังหันลมอยู่ประมาณนู้นครับนู่น โอ้เยอะมากเลยครับผมเยอะมากเอา วิวสวยมากนะครับวิวสวยมากนะครับแถวนี้นะครับ น่ามาอยู่มากนะโอ้นะครับ ป่าอ้อย ป่าข้าวโพดนะครับเยอะนะครับ โอ้นะครับ สวยครับสวย เอาเขาบอกให้เลี้ยวตรงไหนอ่ะ อืม สวยมากสวยมาก ครับโอ้ ลงเนินมาโอ้ โค้งตรงนี้ อันตรายนะครับตรงนี้ เมื่อก่อนนี่โอ้ มาเกือบเอาไม่อยู่นะครับโค้งนี่เลยผมคิดว่ามันโค้งไม่ค่อยแรงไง แต่ว่ามันลงเนินมามันก็เฮ้ย ตรงไหนวะ ใช่เลี้ยวตรงนี้ปะวะ บ้านฝายหลวง โอ้โห นั่นแมนบ่ล่ะ ทางเขา ที่จะไปดำ อืมคือลึกลับแท้นะครับ เขาสิปล้นผมบ่ล่ะครับผม โอ้โหก็เป็นตะยานใช่ปะ อืมครับ โอ้โหลงเนินนะครับลงเนินนะครับ โอ้ย ไม่แม่นหรอกคือมีแต่ปลาอ้อยแหละวะนะตั้งไหนเนาะบาทนี่เนาะ ตายตายตายแล้วตายแล้ว ครับ มองได้เนาะมองได้เนาะ เข้าไปมันสิเป็นทางดินบ่ล่ะ ตายเลยได้บ่มีหมองกลับรถนี่ตายเลยถอยยาวเลยเด้ครับผมนะครับเราต้อง
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกทำลาย
เบิ่งดีๆนะครับผมอืมนะครับ มีความอ้างว้างนะเครื่องหลัง โอ้ ตายเลยมางี้ตายนะครับ ป่าอ้อยทั้งนั้นนะครับผมสูงท่วมหัวนะครับผม ลงเข้าไปนี่งานเขาเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวเขาต้อง โทรประสานงานกับเขากันครับว่าเขาไปลงจังไหนเป็นจังไหนครับผม เข้าไปอีกนะครับผมเข้าไปอีก โอ้ย ร้อนร้อนครับ ต้องเข้าไปอีกประมาณ สองกิโลหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเห็นทางดินผมนึกว่าแบบ ถ้าทางตันนี่งานเข้านะครับผม โอ้ โหทางเข้าไปเอาอ้อยนะครับ <laughs> เละมากนะครับ แถวนี้ฝนตกดีเหมือนกันนะ มันเป็นเอ่อเชิงแบบ เนินดินนะครับเนินดิน เป็นเขาอะครับประมาณนี้นะครับ น่าจะมีหมู่บ้านแล้วครับข้างในอ่ะอืมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าเราไปลงที่ไหน ยังไงนะครับเราไปลงตรงไหนบ้างนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เข้ามาถึงหมู่บ้านแล้วเนี่ยปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็โล่งใจหน่อยนะครับผมนะครับ อ่ะ ต้องดูนะครับว่า เราไปเทที่ไหนกันนะครับ ก็โอ้นะครับ เข้ามาลึกเหมือนกันนะลึกเหมือนกันครับที่แรกผมก็ว่าอู้ยังไงก็ ป่าตลอดทางแน่นอนนะครับผม โดนหลอกมาหรือเปล่านะครับผมอ่ะไปดูกันนะครับ แต่ว่าทางอ่ะ ก็ไม่แคบเท่าไหร่นะครับเส้นนี้ อืม นะครับก็มีโรงเรียนมีวัดนะครับ หมู่บ้านแถวนี้เขาก็ทำไร่ทำสวนกันนะครับ ส่วนมากไม่มีนานะครับ ส่วนมากเขาไม่ได้ทำนากันนะครับ โอ้แต่ว่าไร่นี่โอ้ทำทำเยอะครับทำเยอะ เป็น หนึ่งหลังคาเรือนนี่น่าจะอยู่เป็นร้อยเป็นร้อยไร่นะผมคิดว่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัวแบบอันนี้ก่อนนะครับ ต้องเลี้ยวต้องกะระยะแป๊บนึงตรงนี้มันแคบๆนิดนึงครับ ก็ โอ้บ้านเขาใหญ่เหมือนกันใหญ่เหมือนกันใหญ่มากเลยแหละผมว่านะ ใหญ่มากใหญ่มากนะครับ หมู่บ้านนี้ใหญ่ค่อนข้างจะ แบบ เกิน เกินสองร้อยหรือเปล่านะครับ ถ้าดูแบบอันนี้นะ ตรงนี้มันแคบๆนะ เออ ตรงไหนวะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะอยู่ซ้ายมือหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้นะครับก็ถึงที่เทเรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยนะ ถึงที่เทแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับไม่เป็นไรอ่ะครับก็ดูกันแบบนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยว เราว่างๆเดี๋ยวเราจะ แบบ ถ่ายแบบเต็มที่กว่านี้นะครับ อุปกรณ์ยังไม่ครบนะครับผม นี่ครับประมาณนี้นะครับ บ้านใครเนี่ยผมไม่ทายนะครับผมเดี๋ยวผมจะ เฉลยตอนหลังนะครับว่าบ้านใครนะครับ
หนึ่งหน้าแย่สุด
เออ บ้านใครเอ่ย
ไปแล้วเถอะ
เออบ้านแม่สุนะครับผมนะครับ ก็คือบ้านเฒ่าแก่ผมนั่นเองนะครับผมนะครับ บ้านเฒ่าแก่ผมเองนะครับเนี่ยแกก็เปิดร้านเล็กๆของแกนะครับอยู่แบบพอเพียงนะครับผม
สิบล้อเอ้ยไม่ใช่ดิ
นะครับ อยู่พอมีพอกินครับเรื่อยๆนะครับไม่ได้หรูหราแต่ว่า เราอยู่แบบมีความสุขนะครับผม ไปเราไปเทอีกที่หนึ่งนะครับผม
ไอเคอยู่บ้านยาย
น่าจะเป็นบ้าน บ้านยายใช่ไหมโอเคโอเคนะครับผม
บ้านยายแม่แม่ม
บ้านยายนะครับผม อ่ะ let's go นะครับผมเนี่ยครับมาถึงอีกที่หนึ่งครับ ที่เราจะมาเทที่ บ้านยายนะครับผมเนี่ยบ้านยาย น่าจะเละนะครับเละเละมาก โอ้ พอนะเพิ่งล้างมานะครับผม มันจะเปื้อนอีกหรือเปล่าเนี่ยนะครับ น่าจะเปื้อนอีกแล้ว ทางไม่ค่อยน่าไว้วางใจนะครับอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าดำตรง ฝั่งกำแพงครึ่งหนึ่งแล้วเข้ามาน่าจะได้นะครับ อ่ะลองดูนะครับผม ไม่ได้คอยเอารถไถลากนะครับผมนะครับ ไม่เป็นไรครับรถแถวนี้เยอะครับรถทงรถไถเขาทำสวนทำไร่กันนะครับก็เยอะเยอะเยอะเหมือนกันครับ ตามสภาพเลยครับผมนะครับ เอฟ ซี ดูครับ แต่เละมากนะครับเละมาก เสียวเหมือนกันเสียวเหมือนกันผมว่าผมได้ต้องล้างล้อใหม่แน่นอนนะครับผม นะครับ แม่ อ่าแม่นะแกก็บอกว่า จัดไปนะครับจัดไปนะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย ไปครับ โอเคครับผม จวดกันครับพูดจวดกันเลยนี่ครับเฮ้ยโอ้จัดเองเลยครับนี่เจ้าของรถนะครับผมนี่นะครับเจ้าของรถนะครับ อ้าว นี่ครับ เมื่อเจ้าของรถขับเองครับก็อาการนี้นะครับหลุดๆนิดนึงนะครับผมนะครับ เออ อ่านะครับ ใช่ใช่ เออเจ้าของรถ ทางน้ำทางน้ำ ทางน้ำ เฮ้ย โอ้สุดยอดเลย จัดไปนะครับ พี่เต๋าลงตรงไหน นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอเคดีโน รู้เรื่องเลย ครับ นี่ครับเจ้าของรถ อาการหนักไหมครับ ชิว อะไร ก็ พี่เต๋า ถอยมา เออโอ้ แม่นบ่ล่ะ เอาเอาไว้บ้านเอาบ้านย้ายไว้มานี่ เออ ระดับไหนเนี่ยไม่รู้นะครับ ผมกดระดับ เจ็ดไว้นะครับผม คันเร่งมันก็จะเบา ออกซ้ายไป ออกซ้ายออกขวาไป อ่านะครับถอยกลับคืนถอยกลับคืนแล้วก็ต้องเบียดขวานะครับผม เบียดขวามาแล้วก็อ่า ไปลอยประมาณนี้หรือว่า อ่ะแล้วแต่แกนะครับอาการไหน ตามตามนะครับ รองเท้าใครเนี่ย <laughs> ขาดแล้วมั้ง ไม่เป็นไรครับตังเยอะตังเยอะครับตังเยอะ เลย พี่เต๋า มันแม่นไหมเนี่ย ได้ไหม ได้แล้วครับ โอ้ยข้างบักกวงนี่ โอ้ อาการหนักนะครับ เอาไม่หักไม่หักขัวไหมล่ะเอ้ยหักขัวเนี่ยเหยียบรอยหยาไปเลย นะครับผม อาการหนักนะครับ อ่ามานี่หักหักไปนู่น หักไปนู่นหักไปนู่นนั่นแหละครับหักไปซ้ายซ้ายซ้าย นั่นแหละซ้ายไปเลยตามตาม ตามนั่นแหละตรงไปเลยพี่ตรงไปเลย ครับผมนะครับสงสัยแกขาดพลังใบหรือเปล่า ไปอีกอีกอีก หักเออหักซ้ายไปหักซ้ายไป หักซ้ายอีกพี่หักซ้ายอีก นั่นแหละหักซ้ายอีกนิดนึงซ้ายอีก โอเคแล้วก็เดินหน้าทีนี้เดินหน้ามา มันติดกำแพงเกินอ่ะเดินหน้าตรงหักหักขวามา ครับผมนั่นแหละหักขวามานั่นแหละครับผม นั่นแหละโอเคพอ แค่นี้แหละ ไม่ติดสายไฟหรอกไม่ติดไม่ติดนะครับผมห่างห่างเยอะห่างเยอะสายไฟไม่ติดห่างหลาย ห่างเยอะห่างเยอะดำเลย ห่างเยอะพี่ สงสัยเอ่อ แกขาดพลังใบหรือเปล่านะครับ เออนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะทำการดำนะครับผม อีกอีก อ๋อ ชอนะครับ พอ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 กัน กระชาก กระชากนิดนึงกระชากนิดนึง พอพอพอ พอ ครับผม ชากอีกนิดนึง พอยังแม่ อีกอีกอีกใช่ไหม เอาอีกเอาอีก พอ ลงลง ลงมาเลยเอาลงมาเลย พี่เท้าลงมาเลยไม่ต้องเข้าไปข้างในหรอก เอาหมดเลยหมดเลย ครับนี่ครับ สั่งได้นะครับส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับผมนี่ครับก็ประมาณนี้เม็ดเล็กดีนะครับ เอาไว้ครับ อ๋อเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้านิดนึงเดินหน้านิดนึง ตรงไปเลยตรงไปเลย เออ หน้านิดนึงเดินหน้านิดนึง เดินหน้าอีกนิดนึงพ้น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  เอาหักหักล้อนิดนึงนิดเดียว นิดเดียว พอพอ ฮะ นะครับก็ประมาณนี้ครับ อ่ะ ไปจอดบ้านที่นี่ ไปจอดบ้าน ก็เดี๋ยวผมก็จะตามไปที่บ้านนะครับนะครับเดี๋ยวให้ พี่เต๋าหรือเสียเต๋านั่นเองครับผม วัยรุ่นพลังใบนะครับของบ้านวังลงนะครับผม เดี๋ยวเขาจะจะเอารถไปเก็บนะครับผม ต้องใส่วันนี้ใบขาดนะครับใบขาดนะครับ การหนังพ่นครับพ่นพ่นนะครับผมนะครับ ต้องใส่ใบขาดหรือเปล่า ไปครับผมยาวไป ถอยทำไม เฮ้ย ไปเลย ครับต้องสั่งให้กลับบ้านนะครับผม ไปเลย ออก ออกซ้ายไป พ้นโอ้ พื้นที่สามพันไร่ นะครับนะครับไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะกลับขับมอเตอร์ไซค์กลับ หมดอารมณ์ ไปกลับรถใส่ทางบักกวงหนึ่ง เออขี่เลนอ้อมบ้านแล้วครับผม